ส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ พี่ที สติของพ่อ
ไปหาเหมียวเหมียวเร็วอุ้ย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 
สี่สิบวิสุดท้าย ใช่
อันนี้ Transformer
นี่คือแฟลชฟอร์เบอร์
สามสิบวิสุดท้ายคุณยงยีส่งมาห้าสิบดวง หืม
อ๋อใช่ Airplane
ลูกตัวเอง <laughs> ไปไปดูไหนพาไปดูฟลามิงโก้หน่อย ยี่สิบวิสุดท้าย หล่อจังเลยลูกพ่อ <laughs> เชียร์ ชมลูก อ่อน พี่กับพี่
อากาศโอเคนะวันนี้ไม่ร้อนมาก
เออวันนี้ไม่รอ
เหมือนบ้านเราไหม ของบ้านเราสีอะไรสีขาวเทาสีเทา
พี่พี่ ดาวนะถือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่เอียให้เด็ก
ตัวตัวใหญ่ๆอ่ะ อ่าน้องพีไม่เคยเห็นนะสิ
คุณสุพนัสส่งมาหนึ่งร้อยดวงหน่อส่งมาห้าสิบดวงครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมส่งดาว
เขาไม่เขาชอบแอบไปหลบอยู่ใต้นี่ ใต้ที่นอนปะหนุ
พี่เทเลอร์
เออใช่พี่เทเลอร์
พี่เทเลอร์เป็นพ่อตัวนี้นะลูก ไฮ เขาเป็นพ่อพ่อของ น้องพุงนะตัวนี้ชื่อพุงพุงเศรษฐี เศรษฐี
จับเขาได้ไหม
ไม่ไม่น่าจะได้นะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย
อย่าอย่า
มันจะกัดเราได้ไหม
ไม่จับไม่จับนะ
ทำไมคิดว่ามัน
เขา
มันกัดเราได้ไหม ไปกวนเราต้องบอกเจ้าของก่อนว่าเราจับได้ไหม
จับเลยอัญญา
ต้องไปขอ
จับ
ขอตั้ม
อะไรยา
อ๋อนี่พี่พุงพี่พุง
เออไม่เอาไม่จับ
ทำไมก็ไม่ยุ่งเลยสำหรับ
เอ้ยเอ้ยระวังจุงจ้ะ ลุงเศรษฐี ไม่จับไม่จับนะไม่จับนะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
สำหรับช่วง Star Party ถ้าใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ
สวัสดีค่ะสวัสสวัสดีพี่แมวดิ สวัสดีค่ะนะ
ออกไป
อ๋อ
แล้วหอมก็มันไม่สบายก็ต้องไปหาหมอไหม
ทำอะไรอะล้างไต
สวัสดี
ไตอะไรกันเลยเหรอ
ตัวที่บ้านเนี่ยไอ้ไอ้บี้ก็ เนี่ย ทีเป็นแสน
วันนี้มันไม่ค่อยร้อนดีว่ะ
แมวเออพี่นุชชอบหอบ
มีแมวอ่ะ
นาวี ไอเมียต้องคอยดูแล
ไปไปดูลีลาวดีกันดีกว่า
เขารู้ด้วยนะว่าเมียพูดว่าอะไร
หลบข้างบนดีกว่าใช่ไหม นี่ตัวเก่าปะ
ไม่นะน่าจะตัวใหม่
ตัวใหม่เหรอ
อืม
เราโดนร้องยังไงคะ
ไอ้บี้นี่ไม่ใช่หนูนะ
หมา
ก็เป็นห่วงเมียไง ว่าไงลูกลูกสาว ชอบ ดูเมียดูเมียเมียรักสัตว์ เมียเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเห็นดูดูชอบชอบแมวชอบแมว
งงตัว
ล่าเริงล่าเริง
ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย แบบข้างบนเขาไม่ขึ้น
คุณออนวีส่งมาหนึ่งร้อยดวงนะครับคุณนุกส่งมาสิบดวง
ปีนไม่ขึ้น เพราะว่าเขาตัวหนัก ตัวอะไรเนี่ย
อย่างนี้เลย
เออเวลาพูดกับพูดกับผัวนะ เฮ้ย อุ๊ Star Party ขึ้นนะครับใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ
ค้าง
ดุเงี้ยนะเวลาพูดกับหมาแมวนะพูดน่ารัก
มากิน
คุณวิธีเล็กไงใช่ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาเราไม่จับนะให้พ่อจับเวลาพูดกับสามีแล้วพูดแบบ
ไว้แบบ
บี มลูกอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้
อืมจับคนเดียวพ่อพ่อลูบให้พ่อลูบอย่างเงี้ยพ่อลูบให้
บี
แม่อย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
โอ้อัญญาชอบเหรอลูก
แมวไหนตัวนี้ชื่ออะไรนะลูก แมว
ร้องยังไงร้องยังไง
ไอ้บาไอ้บาน้อง
ก็คือตุย
คือหนามกระบองเพชรแบบว่าทิ่มทิ่มกระโบตายได้เลย
เดี๋ยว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 บดอุ้มลง
คนถามว่าน้องชื่ออะไร
เออเออเออ
อะไรคะจะจับหางมันอ่ะลูก
เออเออ
แล้ว what is
ที่รักอะไรอย่างเงี้ยไหนลองพูดสิ
what is this
ไหนไหนพูดสิที่รัก
เออเออเออ
เขาแกล้งเขาแกล้งเขาอยากจับ
อยากจับอยากจับ
เขาก็คือ
ใช่ลูก
สำรวจ
มันดูเหนื่อย
สำรวจทุกอนู หนูอีก ไปไหนคะ
น้องพีมาไหมน้องพีอยู่นู่น
เออน้องพี
พี่อยู่นู่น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 
อย่าเป็นเลยลูก
เปรี้ยว
แมว อ่าช่วง Star Party นะครับ
ไอตัวนั้นมันก็ไม่ลดละความพยายามเลยเนาะ
น้องบัว
ฮะ
ไอพยูนอะ
นี่คือยุ
คุณเจนจีราส่งดาวมาให้เราห้าสิบดวงครับ
ไหวปะ
เขากินแล้วเรียบร้อย
ไหวชูชี่ อ๋อ
น้องพีดูแลอยู่ ทำอะไรครับ อย่ากระโดดนะลูกจะกระโดดเหรอ
เธอไปดูสายอารีเธอดิ เดี๋ยวก็โมโห
พีพีอยู่นู่น
อืมใช่
ทุดถูก
ใช่สวย
โอ้ทุดถูก พระจักส่งมาสามร้อยดวง บ้าง อีกสามนาทีนะครับ
ตัวเราเขาก็ไปโทษโทษ
ไปดูเต่ายักษ์ไหม
เต่า
เคยเห็นยัง
เต่า
ไอ้วางมายี่สิบดวงขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะครับ อัญญาเห็นยังน่าจะเห็นแล้วนะ คุณอุดมพร ไอวาอัญญาไปดูเต่าไหม ทำไมอ่ะ เต่าไหมลูกเต่ายักษ์
พี่พี
ไอ้ดีก็โอ้ ช่วยห้ามมันหน่อยดิ
เออมันกัดหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดูดิ
ตัวผู้ด้วยกันเราอ่ะ ลูกชายโดนขโมยไปแล้ว เขาบอกประวัวจะดูอะไรจะไม่ดูอะไรบอกประวัว
โบค่ะ
ลูกชายโดนขโมยไปแล้ว
มีคนชมชุดลูกสาวสวย
โอ้ยปอดจื้อมาแล้ว
ทำรายการ
วันยังไม่มีเท่าไหร่เลย จื้อ
ไหนป่อจือโอ้ยจือคิดถึงจือจังเลย ดูจือนี่นี่นี่อาจือพอจืออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ซาลาแมนเดอร์ได้ไหมซาลาแมนเดอร์อยู่ไหนคะ
อะไร
อยู่ดีก็หัวเราะ
หัวเราะอะไรคะ
ไหนยิ้มหวานสิ
แม่บอกว่าอยากดูตัวเงินตัวทองก่อน
ฮัลโหลซาลาแมนเดอร์ซาลาแมนเดอร์ดูได้ไหมคุณอุไรเตส่งมาหนึ่งร้อยดวง
สิหัวเราะยังไง
อย่างนี้สิหัวเราะ
คือเราก็ให้เขาแบบไหน
หัวเราะเร็วเดี๋ยวให้มามีพาไปดูหัวเราะยังไงคะ
หัวเราะกันแล้วเดี๋ยวมันมีพาเดินไปหัวเราะกันหัวเราะ
ซาลาแมนเดอ
ช่วงนี้น้องพี่เขาชอบทำอย่างนี้
ร์ ใช่เขาชอบเลียปาก
หัวเราะ
หัวเราะปิดปากหัวเราะปิดปาก
อ่ะไปดูไปดู
อาตั้มพาไปดูอันนี้
กำลังทำอาณาจักร
ตรงนี้เหรอ
ไหน
ใช่นี่ไงของเขา
ตรงเนี้ยทั้งหมดได้
โหนี่ประมาณลูกสิบคนนะเดินแบบมันเนี่ย แต่มั้งเนี่ย อ้าวแล้วหลานที่อยู่กับใครอะสองคนอะอาตั้มกับอาบัวกับบัว
เขาเข้าไปป้อนได้ ดูสิตอนนี้เขาก็มันจะเป็นกำแพงสวยเลย
ไหนไหนไหน
เป็นหิน
พี่ตั้มกับ
เฮ้ย
อ๋อมานี้เถอะได้ป่ะตรงนี้ถ่ายได้ป่ะ
นี่ตัวอะไร
คอมมานโดดราเกน
My God เลี้ยงคอมมานโดมาก้า
หมาแล้ว
หมานี่โอ้
นี่ของตัวนี้ไง
นี่คือตัวอะไรอะ
ตัวอะไรเนี่ย
เลี้ยงหมาอยู่กับแมวดีกว่า
กวางนะ
เขาอยู่ด้วย
กินแบบเหมือนงูกิน
การ
คอมมานโดพี่เคยเห็นที่มันแบบว่าตัวตุ๊บๆเลยนะ แล้วมันก็เดินไปเสร็จแล้วมันก็กินลูกกวาง แล้วคือไอ้พวกนั้นก็ไม่วิ่งหนีด้วยไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ถ้ำแล้วก็จะมีน้ำบ่อน้ำเขานอนด้วย อันนี้จะใหญ่
แล้วมันกินยังไงอะตั้มตัวเนี้ยตั้มเอาอะไรให้มันกินอะ
อุ้ยต้นมกไอ้ต้นลีลาวดีตรงนี้หายไปไหนแล้ววะ
โครงไก่อ่ะมีวิดีโอตอนกินแล้วมันจับแล้วมันกระดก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 อย่างเงี้ย
เห็นวิดีโอ
ให้เด็กๆ นี่ฟลามิงโก้
เขากลัวเขาไปหลบมุมเลย
สีสวยเนาะ
อืม
เราลงเบื้องหลังการถ่ายปกหนังสือแพรวให้ดู นี้พาพรส่งมาห้าสิบดวง
เนี่ย
ใช่เขาโป๊
นี่ฟลามิงโก้ในบ้านนะ
ไอ้ว่า
ซีรีส์วายซีรีส์วาย
เขาไม่เดินออกมาเลย
จมูก
ขาวพอ เอาเข้าคุกเลยว่ะ
คุณแก้วพันษาส่งมาหนึ่งร้อยดวง
เป็นไงพี่ปุ๊กน้ำหนักลดเลยปะ
คุณจุด
ไอวากิว
ภาพรส่งมาหนึ่งร้อยดวง
ไม่เลยเหรอ
จะช่วยอะไร
บ๊ายบาย
ไม่ได้นะ ไหนคะลูกไปไหน
ซีรีส์วาย
หมาหนูอะ
ไอพยูนกับ
ที่เหมือนเดิม แสดงมันก็ต้องไอ้นี่อ่ะของผาดีป่ะ เออเหยียบไปเท่าไหร่ระวังหยิบ เออ อัญญาไอ้วะไอ้วะ
ไม่เกี่ยวหรอกคุมอาหารเนาะไม่คุมไม่ต้องกินเหมือนเดิม
ซีรีส์วายเหรอลูกโอ้
ระวังน้องหยิบ
อ๋อเออ ของทอดก็
กินได้แล้วนะ
เก็บแต้มบุญให้เป็น
เธอต้องแบบซื้อสนามกอล์ฟแล้วนะบีม
ตังอ่ะ เป็นหนึ่งในสิบห้างานที่ได้อีกนะพ่อพ่อสาธุ
แต่มันก็ไม่
<laughs> ขอให้ได้เป็นนะ
มัน
ลูกๆเธอชอบมากเลยอ่ะแบบเนี้ยพื้นที่อย่างเงี้ย
แล้วไปเจอกันวันที่
เหลือแค่ออกกำลังกายตอนนี้
สิบหกหรือสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดมั้ง
ไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหม
ไม่มีเลย
เนี่ยลูกเธอชอบมากเลยอ่ะ
นี่ไง
สิบเจ็ดที่เซ็นทรัลเวิลด์
พี่เขาออกกำลังกายแล้วใช่ไหม เขาบอกมันนั่ง
ออยเธอต้องซื้อสนามกอล์ฟข้างๆแล้วนะ
โอ้ยใครเขาจะขาย
หนักไม่ถึงเจ็ดสิบแล้วตอนนี้หกสิบเก้าจุดเก้า
ใช่ เห็นไหมมีแต่คนรักมีคนนั้นเลยมัน ป้าคนที่ห้าอยู่ในท้องฉันนะเห็นไหม
พี่ปุ๊กไปรับแทนมาละ
นี่ไงเห็นไหม แต่พี่ออยบอกว่า เดี๋ยวใส่อีกคนนึงก็
มีข่าวลือว่าฉันจะไปรับคนที่ห้า
เก้าจุดแปดนะ
โอ้โห
ใช่
เมื่อก่อนเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวพาไปหาพี่ยงเลยเดี๋ยวก่อน
เจ็ดสิบเท่าไหร่
ฮะ
เมื่อก่อนอ่ะ
เดี๋ยวไปดูทางนู้น ดูมามีมามีมามีมา
อุ้ยอะไรกันเนี่ย ไม่มีอะไรลูก เขากินอะไรอ่ะ
พโยนไป วากิวเราก็อิดออดหน่อยสิ
เข้าไปกันแล้วเปล่า
กิน อะไรนะ เราบอกว่าเหมือนมาสวนสัตว์เลยค่ะพ่อพ่อใช่บ้านเนี้ย
อาพยูน สนุกไหมล่ะมาบ้านกบัวมันมีที่ให้เดินเนาะ
คุณจินนี่บอกให้ดาวพ่อพ่อค่ะ
ถามว่าทำมาแพน
เป็นผู้ชายแท้ๆ
ตึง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  เดี๋ยวหินเขาหล่นลงมา
สวนหิน ค่ะให้ดาวมาห้าสิบดวง
ยังอีกยังอีกเบิร์ดเหรอนกเหรอ
คุณ น้องบัว
แล้วยังไงคะไอ้วะ เดินเหมือน
พี่นุชไปเล่น
ไอ้วาคิว